วันนี้เราก็มาถึงกันที่ 1,000 แต้มแล้วนะครับผม ก็ อย่างที่รู้กันนะครับ 1,000 แต้มเนี่ยสามารถแลก ตำนานได้นะ มาดูกันว่า ตำนานรอบนี้จะแบบ ก็จะมีตัวให้เลือกเนาะนี่ มีคีน ฟิโก้ ไคเวิร์ด คาฟู ริวาโด โรมาริโอ ซิโก้ แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับผม คือต้องมาลุ้นกันว่ามัน จะได้ที่ อายุเท่าไหร่นะครับผม เอาอะไรกันดีครับผม จริงๆอะโรมาริโอเนี่ยพลัง ผมไม่ให้ดูเลยนะว่า กราฟเท่าลงเท่าไหร่ แต่ว่า อาจจะดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ค่า คือสามารถดูได้แหละ ไอ้ที่คนชอบพูดว่าดูกราฟอ่ะ อันนี้ก็คืออย่างคาฟูเนี่ย 29 ตอนอายุ 29 พลัง 91 เนาะ คีนก็ 91 เช็ค 92 ไคเวิร์ด 92 ริบาโด 93 ฟิโก้ 93 ซิโก้ 95 แล้วก็ โรมาริโอเนาะ 97 ถ้าเอาแบบเทพๆนะ ก็คือ คิดว่ามีโรมาริโอ ซิโก้ ก็คาฟูเนาะ จริงคาฟูก็น่าสนนะ แต่ว่า พอดีก็มีคาฟูแล้วอ่ะ เอาโรมาริโอแล้วกัน แต่ว่าซิโก้ ก็ดีนะ เอาโรมาริโอแล้วกัน อายุเท่าไหร่ครับ เย้ 18 เลยเหรอ นี่คือสุ่มหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า อายุนี่จะเท่าไหร่นะ ต้องไป อะไรนะ ต้องรอดูคนอื่นอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าใครสงสัยว่าจะเก็บคะแนนยังไงใช่ไหม ก็มีนี่ กดสเกลเนาะ สเกล6ดาวบวกเนี่ย มันจะมาทุกอาทิตย์ 7 วันครั้งนะครับผม แล้วก็มีกดเทรนเนอร์ฟรี กดวันละครั้งตอนเที่ยงนะจะได้10แต้ม แล้วก็จะมีเตะบอลลีกนะ เตะบอลลีกได้วันละเตะวันละ10นัดนะครับผมแล้วก็เทรนเนอร์ ก็คือการ train นักเตะถ้าเรา train นักเตะ วันละ10ครั้งนะ แล้วก็มีเตะแมตช์พิเศษกับตำนานนะครับ Legend แล้วก็อย่าลืมไป set trade กับ up level trade เนาะ อันนี้ก็ได้วันละ ครั้งนะ ก็คือมันจะได้แต้มเนี่ยประมาณวันละ120แต้มเนี่ยทุกวันนะครับผม ไม่ใช่สิ130จะได้แต้มวันละ130แต้มนะครับผม ครับผม ลองไปดู พี่โรมาริโอสักนิด ว่า จะแจ่มแค่ไหน พี่โรมาริโอ พี่โรมาริโอจ้า นี่ โรมาริโอเนี่ยกราฟเนี่ย97เนี่ยโอ้โหเกือบสุดเลยนะครับ ก็ไม่แย่เนาะ เพราะว่าตัวจริงโรมาริโอมันก็หม่งพอได้อยู่นะ มันก็เลย ไม่ได้แบบ ได้เละมากนะครับ แล้วก็เทรดพันโก ยิงพันประตู ส่วนสูง169 แต่เล่นจริงก็ดีอยู่นะ เคยใช้อยู่นะครับผม ครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ยังไงค่อยเจอกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ